พอดีผู้หมวดสั่งยำไวๆนะครับต้องรีบทําครับผมถ้าทำช้าไม่ได้ครับเดี๋ยวผู้หมวดเครื่องนะครับยำไวๆครับผมขยับช้านี่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผู้หมวดเครื่องครับผมต้องทำไวๆครับเนี่ยลงแอใส่ทุกอย่างนะครับสี่สิบบาทครับผมเครื่องแอรก็จะลวกไว้เลยนะครับก็ลวกใหม่ๆนะครับเพราะว่า ถ้าลวกที่ตัวที่ลูกค้ามาพร้อมกันลูกแทำไม่ทันครับผมปลาหมึกลงไปครับผมประมาณ3ชิ้น4ชิ้นนะครับลูกชิ้นปลาครับผมใส่ลงไปก็หมูยอครับผมใส่ให้5้าอย่างครับผมเครื่องนะครับ5้าอย่างครับผมสี่สิบบาทนะครับครับมาปรุงกันเลยครับผมยำไวๆนะครับไวๆดังเดิมครับผมขายดีมากครับยำไวๆมาม่านะครับ มาเนี่ก็ขายดีเด็กก็เรียนชอบกินนะครับของแอก็จะมีนี่ครับเห็ดข้าหมูสับนะครับเป็นหมูบดที่หมักมาแล้วครับอร่อยปลาหมึกคางปลาหมึกนะครับแล้วก็ลูกชิ้นปลาหมูยอครับผมแล้วก็จะมีเล็บมือนางอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครใส่เล็บมือนางด้วยลุงแอ็กก็ใส่ให้ครับสี่สิบาทเหมือนกันครับผมใส่ได้ทุกอย่างหมวดนี้เขาจะกินเผ็ดหน่อยนะครับรสชาติจัดจ้าน่อยสั่งไป เลยครับผมแซ่บของนัวพอประมาณครับผมพมมีเครื่องไว้ๆอยู่แล้ว้ำหรับน้ำปลาออมะนาวครับผมน้ำเชื่อมครับใส่ลงไปครับผม เสร็จแล้วครับผม,าม,าม,ามาครับผมเอาเผ็ดไหมครับออเอาเผ็ดไหมเผ็ดน้อยใส่ถ้วยนะพิเศษนะพิเศษนะสุใส่ถ้วยนะ,ระยครับผมมีครับมีหมูยอหมูสมับามชิ้นปลาเห็ดขาวอ่าหมูยอครับหมูสมับแล้วก็ลูกชิ้นปลาหมึกก็มีครับ เอาครับผมก็ทําการคุรีคุรีนะครับเสร็จลงแอค่ายทํามือเดียวนะครับลําบากหน่อยโอเคครับผมเดี๋ยวลงแอคขอุยาตเอายาไปส่งผู้หมวดก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ครับ40บาทนะครับยำแอคราคาเริ่มต้นอยู่ที่40ครับผมนี่ครับเครื่องแน่นๆเลยนะครับใส่ผักสลัดลงไปครับผมตามด้วย ช้อนนะครับวางลงไปครับผมไปครับเดี๋ยวไปส่งผู้หมวดกันครับได้ครับนี่แหละครับก่อนที่จะเข้าโรงเรียนก็ต้องเสียค่าส่วยอย่างเงี้ยครับไม่งั้นเข้าโรงเรียนไม่ได้นะครับได้แล้วครับผู้หมวดครับผมส่งถึงที่เลยครับครับผมขอบคุณครับครับผมกินให้อร่อยนะครับครับผมครับขอบคุณครับ นี่แหละครับคืออาชีพหลักของลุงแอ๊กนะครับลุงแอ๊กขายยำครับผมลุงแอ๊กผ่าแซบนะครับส่วนอาชีพรับจ้างตัดหญ้าหรือรับจบอบอื่นๆทำปลาเกลือนะครับนั่นคืออาชีพรองนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงแอ๊กผาแซบด้วยนะครับขอบคุณครับ